ฮัลโหล สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ เนาะ มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งไปชม หล่าเอ้ย โอ้ย เดินทางเนาะ สิไปเบิ่งไปชมเพิ่นเฮ็ดหยังกันเนาะทางน่ะ <laughs> ฮึบ โอ้ย โอ้ย เบิ่งพ่อใหญ่โด ไปเบิ่งนาปาลีก่อน เฮ็ดหยังเนาะ พรานเฮ็ดหยังเสียงดังตึกๆ นี่มาพี้ก่อนลูก อันแล่นนำอีหล่านะ <laughs> โอ้ย ลูกชายนี่เนาะ ให้มันสะ เอ๊ะ โอ้ พรานเฮ็ดหยังเนาะ นี่ มาทางนี้ก่อน มาทางนี้ก่อน นี่มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง พ่อใหญ่ดูสิลงแห พ่อใหญ่ดูสิลงหนองได้นี่ได้ โอ้ โอ้ กำลังดูดน้ำได้นี่เนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ปลาค่อใหญ่
ดิ้นตุ้มตั้มบ่
แข้งนี่ขึ้นเมื่อกี้เนี่ย ว่าสิเอาผัดบ่ทัน เมาแต่นั่ง
เออ นั่งซ้อมอยู่
เออ นั่งซ้อม
โอ้ ตอนนี้เพิ่นอยากเล่นน้ำ นั่น นั่น โอ้ย พุ่น เห็นบ่ฟองน้ำนั่น บุ้มขึ้นมาหั่น โอ้ คัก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  เริ่มมีปัญหาอีกแล้วพี่น้อง เครื่องพลังงานสูบน้ำเฮา
สายแตกนะ
โอ้ย บ่ว่า เดี๋ยวมัน เดี๋ยวสายในอันกระสอบนั้น ว่าอยู่ในกระสอบ
ตัดทิ้งมันใช้งานบ่ได้เลย
ตัดออกบ่
ตัด
บ่าวกับกำลังดูดน้ำพี่น้องเอ้ย สูบน้ำใส่ตะกร้า นี่สิเอาให้เอาหน้า
พี่น้อง ลาผ้ามาเลยละ นั่นๆ ในต้นกระถินนั่น
นะ พามาเบิ่งมาชมพี่น้อง ตอนนี้กำลัง เดี๋ยวดูดน้ำ น้ำบกพี่น้องเอ้ย น้ำก็บก มีแต่น้ำขี้เป็ด น้ำบกก็ต้องได้ดูดน้ำใส่ตะกร้าพี่น้อง สิเอากล้าก็ได้ บ่ทัน บ่ทันน้ำพี่น้องเอ้ย
มีปุ๋ยอยู่บ่อันเนี่ย
มี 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 เอา เอา ป้าหว่านปุ๋ยมื้อเช้า หว่านปุ๋ยแล้วแล้ว นี่ไถแล้ว แล้วก็ว่าสิคาดไว้เนาะพี่น้อง ว่ามื้อแลงว่าสิ จังสิหว่านว่าซั่น นี่ก็ นี่ของพ่อใหญ่ดู เพิ่นบ่ทันได้หว่านตัวนี้ มันก็เปื้อนคือเก่าเลยล่ะเอ้ย นี่ นี่ของเฮานี่ นี่ เออ ให้นี่แหละ เอาก็มาเอากล้านำเพิ่น อยู่ใกล้บ้าน ดูแลง่าย ให้อีหล่ามาเฝ้า ให้อีหล่ามานั่งเฝ้าอยู่นี่แหละนี่ เดี๋ยวป้าสิเฮ็ดอันคันจ้องใหญ่ให้
ว้าว
มาตั้งจึก คันจ้องซื้อมานำลุงถา
อยากต้องการ โทรศัพท์ อยากได้อันนั้น
คันเว้าเลยโทรศัพท์บ่ เดี๋ยวสิได้คาดไฮ่คาดนาอยู่พี่น้องเอ้ย บัดแล้ว น้ำพอแล้วก็สิได้คาดแล้ว คาดไว้ ฮอดเวลาหว่านแล้วก็หว่าน พ่อใหญ่แบ่เนาะ บ่แม่นหว่านแล้วแต่ว่าเพิ่น โอ้ ทางพู้นพี่น้องเอ้ย ไปย่างบอส ทางนี้ ทางนี้
อย่าเปื้อนขี้ตม
เล็บ เล็บ เล็บซ้าย ซ้ายขวา เบิ่งมาชมพี่น้อง หว่านแล้วเลยบ่นี่ เออ มันบ่ลงดอก มันย่านน้ำ เมกามันย่านน้ำ โอ้ นี่เพิ่นหว่านแล้วพี่น้อง หว่านแล้วบ่นี่นะ เออ หว่าน ปาโธ่ คือห่างแท้ คือห่างแท้ เอ้า เออ โห นี่หว่านไวกะด้อเนาะ ผมก็มอบแล้วพัดหว่านเลย
บ่ทันได้หว่าน
เดี๋ยวนี้เห็นเม็ดอยู่
ลองเบิ่ง แต่ว่ามัน
เออ โอ้ย ตอนบ่ายจะมาหว่าน
โอ้ย เออ นี่ได้แล้ว
ได้บ่ซั่น
เฮาอันนั้นหลายก่อน ให้มันจับครึ่งหนึ่งดิ คันว่าตามน้ำ
อันว่าให้มันในภูโคโลโคเลซั่นดอก เบิ่งผู้ใหญ่บ้านเพิ่นหว่านกล้าพี่น้อง ปีนี้เขาบ่ให้หว่านซ้ำปีนี้ มันหว่านงามเกิน <laughs> จนกลายเป็นกล้าเข็มหมด
เฮ็ดนากอมพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเอาสองตากล้า อยู่สองเฒ่า เฮ็ดหลายบ่คุ้มมัน
แม่นแหละ โอ้ย สองตานี่ดำ ดำส่ำใด เมื่อยพุ้นแหละ อันนี้ก็ยังเฮ็ดตาเดียวเท่านั้น ตาใหญ่ตาเดียว โอ้ ก็ใหญ่กว่าของเจ้าหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็ใส่ข้าวเจ้า ใส่ข้าวเจ้านำ ตอนนี้กำลังดูดน้ำ
กินบ่แล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าวเจ้า ตั้งแต่เปลือง
กินนำ ไผอยากซื้อก็ขายนำเด้ เออ พอดีแหละเนาะ โอ้ เฮาคันขายก็ถิ่มไว้สัก
สองท่งนี่ได้ปีเขาอยู่นั่นแหละ ได้ 200 กว่าสอบ
โพน 200 สอบโพน
250 ปลาย
โพน
นี่นาท่งได้กับนาข่อยนี่ เลียนลงไปนี่ได้ 114 สอบ
พุ้นน่ะ โอ้ หลายนี่เนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไปชมทางพ่อใหญ่โดเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะ ใหญ่โดก็ได้ ไอ้บอสเอ้ย มาพี้ลูก แหม ตอนนี้ก็ดูดน้ำเข้าไฮ่นาแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้แล้วแหละ ใกล้สิได้คาดพี่น้อง ไฮ่ล่างดอกว่า ไฮ่เทิงนี่ยังบ่ทันได้ไถพี่น้อง โอ้ โอ้ ใหญ่โดเฮ็ดหยังน้อน่ะ เป็นลิงเป็นช้างอีกละ เกะกะพี่น้อง เกะกะ โอ้ เอาไปบงเนาะ เอาไปปลูก
วันนี้ทำเมนูอ่อมกบพี่น้อง กบสี่โต อ่อมใส่ผักปัง ผักสะไล มะเขือ ผักสะไล ท้ายสุด สุดท้ายเอาผักสะไลลงกับผักอีตู่พี่น้อง อ่อมปลาดุก อ่อมกบ ใส่ผักสะไลแซ่บ ผักสะไลกับผักขี้นกนั่นแหละเนาะพี่น้อง มะระขี้นกค่ะ มื้อนี้เอากล้าพี่น้อง คันบ่ลำบากก็คือสิบ่ไถกล้ากะ มื้ออันฝนตกบัดพากันไถบัดบ่ได้เอาเลยเนาะ เพราะว่าหญ้าบ่ทันตายทันยุบ ไถแล้วแล้วก็เอาข้าวปลูกลงแช่พอดี 3-4 มื้อนี่ มื้อนี้ก็เลยพากันเอา เอาบัดน้ำบก ก็เลยลำบากหามจัก หามจักเครื่องหนึ่งสองเครื่อง เอาไปเครื่องทำอิดของสาว แพงตาย แต่คราวดูดหนองปาลีพู้นแหละ บ่ได้ใส่กะโหลก กะโหลกมันแตกเนาะ มันดูดในอันมะกอกเข้าไปติดพัดลมพี่น้องเอ้ย คิดว่ามันตายไปแล้ว ม้างเบิ่งว่าในมะกอกค้ำใบพัดลมมันไว้ โอเค สุกแล้ว อ่อมไว้ ไว้ให้ผัวให้อันหลานกิน บ่าวกลับก็ไปไถนา ไถนาไถเอากล้าพู้นแหละ นำพ่อเฒ่า หอมเลยพี่น้อง แซ่บ แซ่บแซ่บนำกัน ขอปิดคลิปก่อนพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้า สบายดี